สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งสำหรับเม้งพาเที่ยวมิ้นพาทัวร์ อันนี้เป็น EP สอง ของเกาะ Sardinia ซึ่งเราจะเดินทางไป สาม ที่ วันนี้เราจะเดินทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรไป สาม ที่ เยี่ยมชมโบราณสถานขนาดใหญ่ หลังจากนั้นไปขี่จักรยานชมม้าป่าในวนอุทยานแล้วเข้าเมืองออริสตาโนชมงานวัดของฝรั่ง รถมารับเราที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งอยู่ในตัวเมือง ดูเก่าแต่ว่าข้างในตกแต่งได้ดีเลย มีให้ลูกอมอร่อยให้กินด้วย เราเริ่มอาหารเช้าที่เป็นร้าน gluten free เรายังแวะร้านที่ขายเฉพาะอาหาร gluten free ด้วย เราขับรถขึ้นเหนือใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกว่า ระยะทาง หกสิบสาม กิโล มุ่งหน้าสู่นูราเค ซึ่งเป็นหอคอยและหมู่บ้านโบราณของซาดิซึ่งมีถึง เจ็ดพัน แห่งรอบเกาะ ที่นี่เตรียมวิทยากรมาบรรยายให้เราฟังอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยหลังจากที่เราซื้อบัตรผ่านประตูเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนทุกที่นูราเก้จะเป็นศูนย์กลาง มีการเก็บเสบียงอยู่ข้างใน มีการชุมนุมของคนอยู่อยู่ข้างในและมีชาวบ้านปลูกบ้านเรือนอยู่รอบนอก มีระบบชลประทานอยู่โดยรอบ การบรรยายเริ่มจากภาพรวมที่อธิบายให้เราฟังว่าจุดตรงกลางนี่คืออะไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และตรงด้านข้างเนี่ยจะมีเป็นชาวบ้านมาปลูกบ้านอะไรอยู่รอบๆ ในส่วนนี้มีระบบการชลประทานอยู่ตรงไหน วิทยากรได้พาเราไปชมจุดต่างๆ ตั้งแต่ภายนอกแล้วก็เดินขึ้นไปตามบันได ปีนขึ้นไปแล้วก็อยู่ข้างนอก หลังจากนั้นก็ลอดส่วนที่แคบๆของอาคารลงมาที่อยู่ตรงกลางที่อยู่ข้างล่าง เราจะเห็นระบบการเก็บกักน้ำ มีระบบช่องเล็กๆสำหรับเอาเสบียงไปเก็บเอาไว้ พื้นที่นี้มีขนาดใหญ่มากเทียบได้กับเมืองเมืองหนึ่งขนาดย่อมๆเลยทีเดียว พวกเราทั้งหกคนให้ความสนใจกับสถานที่นี้มาก เพราะแปลกตาและวิทยากรบรรยายได้อย่างน่าสนใจ อันนี้เป็นภาพหลังจากที่เราลงจากยอดนูราเคนะ เราจะเห็นสิ่งที่อยู่โดยรอบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่รอบๆนูราเคตรงส่วนนี้นะฮะ มีรางระบายน้ำแบบนี้ มีที่อยู่ที่พัก เราเดินทางต่อไปที่วนอุทยานขี่จักรยานและชมม้าป่า ระยะทาง เก้า กิโลเมตร แต่ใช้เวลา สิบหก นาที ระหว่างทางแวะกินอาหารกลางวัน เป็นร้านเดียวที่เปิดบริเวณนี้และเมื่อคืนมีงานเลี้ยงใหญ่ ทั้งโต๊ะได้สเต็กอยู่ชิ้นเดียว เราเดินทางต่อไปวนอุทยาน ขี่จักรยานไปตามทางชมดอกไม้และม้าป่า ใครไม่ขี่จักรยานก็เดินชมธรรมชาติได้ ดอกไม้สวย แล้วก็วิวงามมากครับ ทางจักรยานวนหนึ่งรอบเป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงขึ้นอยู่กับเราครับ สาวๆเลือกเดินชมธรรมชาติ เราดูดอกไม้ที่เขาถ่ายมาสิครับ สวยไหม ในส่วนของพวกเราเราก็เลือกที่จะขี่จักรยานไปเพื่อชมดอกไม้ระหว่างทางและดูม้าป่าครับ เราเห็น ต้นไม้อยู่กลุ่มหนึ่งที่ ถูกตัดเปลือกออกไป ใครรู้ไหมต้นอะไร มันคือต้นคอกที่เราเอาเปลือกมาทำ เป็นจุกไวน์แล้วเราก็เห็นกลุ่มของม้าป่าอยู่ไกลหน่อยเดินเล็มหญ้าอยู่ เราต้องหยุดจักรยานแล้วค่อยๆเดินเข้าไปหามันเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง เมื่อขี่จักรยานต่อไปอีกเราก็จะเจออีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งใกล้กว่านั้นอีก ต้นคอกมีดอกด้วยนะครับ ดอกเป็นสีน้ำตาล เวลาออกดอกเต็มต้นเลย ดูแล้วเหมือนช่อมะม่วงเลย เวลาที่เราเอาเปลือกคอกออกแล้วเนี่ยเราเห็นดำๆตรงนั้นเนี่ย เปลือกมันจะหนาตัวขึ้นมาแต่ยังเป็นสีดำไม่ใช่สีขาวแบบเดิม ในป่าแบบนี้เราได้พบเจอดอกไม้ และต้นไม้หลายชนิดมาก ช่วงนี้เป็นรอยต่อพฤษภาคมกับมิถุนายนกำลังเข้าฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้เริ่มจะเบ่งบานสวยงาม เราขับรถต่อไปมุ่งสู่โอริสตาโนใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ระยะทาง หกสิบสาม กิโลเมตร เข้าพักผ่อนในโรงแรมว่ายน้ำ เราได้แวะร้านมิชลินที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้ จากเมนูเราคิดอยู่นานในที่สุดเราสั่งไข่ปลา อาหารอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อร่อย เนื้อปลากระเบน ผักย่าง หลังอาหารเราไปต่อที่งานวัดนะซึ่งจัดในบริเวณโบสถ์ มีการออกร้าน ขายของขายขนม ในงานมีเวทีที่คนพื้นที่มาเต้นเป็นจังหวะ ซึ่งตอนที่เรามายังไม่ถึงเวลา เราไปเล่น simulator เครื่องบินไอพ่นด้วย แล้วไฮไลท์ของงานก็เริ่มขึ้น
Da solo bacio mi amore, ballina columba delicata, se mi da solo bacio mi innamoro. Cada momento sempre nel suo coro, la
พวกเราอยู่ในงานจนเที่ยงคืนจึงกลับโรงแรมไปนอน จบแล้วนะครับ คลิป Sardinia EP สอง ถ้าชอบความสนุกแบบนี้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการชมคลิปต่อไป